เคยไหมที่รู้สึกว่าความรักไม่สมหวังเรามีกรรมอะไรในอดีตชาติหรือเปล่าต้องบอกก่อนเลยว่ากรรมของแต่ละบุคคลกันและกรรมบางอย่างอาจจะส่งผลในเรื่องของความรักในปัจจุบันและกรรมบางอย่างเราอาจจะรู้ตัวก็ดี
สักที ต้อง กรรม ไม่เหมือนและ และชาติได้
และไม่รู้ตัวก็ดี เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแก้กรรมเพื่อเปิดและขอขมากรรมไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคสกรณีศึกษาปัจจัยที่ติดขัดในเรื่องของความหลายด้านด้วยกันนะคะเท่าที่มีประสบการณ์พบเจอว่าจะเป็นอดีตชาติที่เราเคยตั้งจิตอธิษฐานคู่ครองของเราในอดีตชาติที่เราพัดภาคคู่ครองของคนอื่นมาเป็นของเรา
ดี ดวง ไม่ เรามี ปัจ มีอยู่รัก ค่ะ ไม่มา กับฐาน กรรมที่ กรรมที่เรา
เจ้าชู้และทำให้คนอื่นทุกข์ทรมานถูกสาปแช่งจากเจ้ากรรมนายเวรที่เราทำให้เขาทุกข์และที่สำคัญคือการตั้งจิตสัจจะอธิษฐานในเรื่องของความรักจะในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติเราขอพรในเรื่องของความรักแบบผูกขาดทำให้เราไม่หลุดพ้นจากพันธนาการรักในอดีตชาติและปัจจุบันชาติที่เรารู้ตัวก็ดีและไม่รู้ตัวก็ดี
กรรมที่ ที่ และใจ ไม่ว่า ทั้งที่เรา ทำ จากคน ทั้งที่ การแก้
กรรมกับพระปางนาคจะสามารถเปิดดวงและแก้กรรมของเราได้ก่อนเลยว่าพระปางนาคปกของวัดนาคปกนี้ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายอายุมากกว่า
จึงปก ต้องบอก ตั้งขึ้นตั้ง อายุ
สามร้อยปีเลยค่ะ
ซึ่งหาก
เป็นพระที่เก่าแก่จะสามารถเปิดดวงและแก้กรรมให้เราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ World on Tour จึงขอแนะนำวิธีการแก้กรรมเพื่อเปิดดวงให้ทุกคนได้ทราบนะคะ
วันนี้ Believe แนะ
สามารถทักแอปเขียวเพื่อขอบทสวดในการแก้กรรมกับทาง Believeworld on Tour ได้เลยนะคะสามารถฝาก
หรือสามารถ
Believeworld on Tour ไหว้และขอขมากรรมแก้กรรมได้เลยค่ะ